妈妈她哭了，她生气了。喵，为什么这样喵啊？喵，喵啊，不高兴什么喵啊？阿喵啊，不高兴什么啊？阿喵哭了哈。你不乖嘛，妈妈，你这样哦，喵啊，喵哎，爱你哦，啊，不好啦，哎，喵啊，为什么这样啊？ โอ้ย แม่ด่าผู้เดียวเพิ่นก็เครียด เบิ่งเพิ่นเครียด <laughs> โอ้ย เครียดหยังเนาะลูกเอ้ย แม่หยอกเล่นเฉยๆ อ๋อ แม่รักหนูนะ แม่ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะ ดีกันนะ นะ หัวทำไมแด่นนะลูกเอ้ย หัวแกทำไมแด่นนะลูกเอ้ย ฮะ ทำไมอ่ะ ฮะ 这样啊 啊，为什么这样啊？ 阿苗不高兴啊，啊，阿苗哎，苗啊，生气什么啊？ <laughs>